Pink Venom Behind Cut ค่ะ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ที่ต้องบอกว่าได้ภาพออกมานั้นสวยมากๆนะคะ แต่ละคนค่ะดูน่ารักจัดเต็มนะคะ แล้วก็ชุดแต่ละชุดค่ะ ก็detail เนี่ยสวยงามมากๆ Lisa น่ารักขี้เล่นค่ะ ตลอดการถ่ายทำเลยนะคะ ส่วนพี่จีซูค่ะ ก็ดูตะมุตะมินะกับทรงผมหน้าม้าของเธอ สวยงามทรงพลังกันจริง ๆ เลยค่ะ ฉากก็อลังการงานสร้างมากๆเนาะดีมากๆเลยค่ะ ที่มีการปล่อยภาพเบื้องหลังออกมาเนาะจริงๆ อยากให้ปล่อยออกมาเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนแคปจากใน MV เนี่ยมันแคปยากมากๆนะ ตอนนั้นค่ะยังจำได้เลยนะคะ ว่ามีแฟนคลับค่ะแคปเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาแกล้ง Blackpink นะ คือพอมันแคปยากใช่ไหมมันก็เลยได้ภาพตลกๆอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษของ Blink อะนะคะ แอดเอามาให้ดูเล่นๆขำๆแล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีภาพสวยๆออกมาแล้วค่ะ แล้วก็นะคะมาอัปเดตเนาะความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ อันนี้ค่ะก็เป็นภาพจากงาน Cartier ค่ะ ที่พี่จิซูค่ะไปเยี่ยมชม Pop-up Store ที่ญี่ปุ่นแหมมาดเนี่ยเจ้าหญิงชมงานมากๆเลยนะคะ พี่ซูเนี่ยสวยทุกมุมค่ะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวดีของโรเซ่นะคะ ที่ตอนนี้ค่ะ Guinness World Record ค่ะ เขาได้มีการประกาศนะคะ ว่าเธอค่ะได้รับการจดบันทึกนะคะ ให้เป็นศิลปินคนแรกที่ขึ้นอันดับ 1 Billboard Global 200 Single Chart นะคะ ทั้งในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วก็ศิลปินแบบกลุ่มค่ะ ก็ปรบมือแสดงความยินดีให้กับน้องแชงไปเลยนะคะ สาวน้อยคนนี้ค่ะที่ชอบการร้องเพลงมากๆ จนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องบอกว่าลูกมาออดิชั่นเถอะ วันนี้ค่ะโลกค่ะได้จดบันทึกสถิติใหม่ๆนะให้กับสาวๆดา Blackpink อีกแล้วนะคะ ก็ยินดีค่ะไปกับพวกเธอด้วยนะคะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตเนาะข่าวสารมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า